นะครับ
ครับ
ชวนไปเลือกตั้งหน่อยครับ
ให้ผมผู้ชมไปเลือกตั้ง
เชิญครับ ใช่ครับ
<laughs> เอาไว้วันหลังเถอะอายเขา
ไม่ต้องอาย
โอเค
ไม่วันนี้มันมีคอนเซปต์ไง
โอเค
อ่ะ ครับ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผม Natthew AF5 นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับ ประชาชนคนไทยนะครับ ที่มีสิทธิ์สามารถไปเลือกตั้งได้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ ไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันนะครับ ใช้สิทธิ์ของทุกคนนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับผม แล้วก็เพื่อที่จะแบบว่าเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาประเทศ พัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ